จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ และก็ทำให้เป็นรูปธรรม นะครับอันนี้คือความตั้งใจในความเป็นครูนี่ก็เลยก็เลยทำ
อ่ะพี่น่าสวัสดีครับพี่โอ
สวัส้ดีครับท่านผอสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เป็นยังไงเนาะ ท่านผู้อาวุโสนอกประจำการเป็นไง
ยินดียินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เป็นไง
วันนี้พอประมาณก็เกินตัวก็ ได้นำเอาหลักปรัชญา มาใช้ดำเนินการ สวัสดีครับโอ้
ท่านผู้อาวุโสนอกประจำการเป็นไง
สวัสดียินดียินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
โอ้เป็นไง
วันนี้พาลูกพาหลานมาเยี่ยม
อ่าพาลูกๆนักเรียนของพวกเรานี่แหละอ่า
อ๋อเอาสบายดียินดีต้อนรับเชิญเชิญเชิญทางนี้เชิญเชิญ
โอเคครับครับครับผมครับผม
สบายดีสบายดี อ่าเชิญท่านพ่ออ่านั่งนั่งนั่งอ่า
เออครับครับครับขอบคุณครับพี่อาเชิญครับ เออ
อ่าลูกๆนั่งลูกๆนั่งเลยลูกนั่งเลย
อ่านั่งลงลูกนั่งเลยนั่งเลย เป็นไงพี่ตั้งแต่เกษียณมาเป็นไง
โอ้ เกษียณมาก็ งานเพิ่มขึ้น
อืม
งานงานเพิ่มขึ้น
แต่ก็มีความสุข
เพื่อนทำอย่างมีความสุขไม่จำกัดด้วยเวลา นะครับวันนี้
ว่าไงลูกๆว่าไงครับเป็นไงพร้อมหรือยังครับลูก
อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
ชั้นไหนเนาะวันนี้
วันนี้ปหกใช่ไหม
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านโนนทอง
อยู่ที่ไหนบ้านนนทองอยู่ที่ไหน
เออ
อยู่อำเภอหนองเรือ
พนมเรือจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อเหรอครับ ครับพอดีวันนี้มีโอกาสนะพี่ได้พาลูกๆนักเรียนชั้นป หก
ครับ
ของโรงเรียนบ้านนนทอง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า วันนี้มีโอกาสได้พาลูกๆนักเรียนมาเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นไงลูกเดินมาอากาศเป็นไง
อากาศดี
อืมดีเย็นสบายเนาะ
เออ
บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถเรียนรู้อยู่ในห้องพวกเราได้ห้องสี่เหลี่ยมพวกเราที่อยู่โรงเรียนอ่ะ บางอย่างต้องมาเรียนรู้นอกห้องเรียนประสบการณ์ทุกอย่างบางอย่างก็จะอยู่ที่ห้องเรียน วันนี้เราโชคดี มีโอกาสได้พบคุณครูเก่าของพวกเราด้วย นะครับพ่อครูนิราชดีนนโพขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับผม
ถึงท่านจะเกษียณอายุราชการ แต่ท่านก็ยังเป็นครูของพวกเรา นะครับวันนี้ เนี่ยมีโอกาสพาลูกๆนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านนนทอง ได้มาเรียนรู้เรื่องปราชญ์ชาวบ้าน เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หรือเรื่องอื่นๆนะที่มันเป็นฐานเป็นฐานที่คุณครูนิราชท่านได้ทำไว้ นะหวังว่าลูกๆนักเรียนนะจะเอาความรู้ ที่ได้รับวันนี้นะไปปรับใช้ ให้เป็นประโยชน์ กับชีวิตประจำวัน บางคนก็ไม่ได้เรียน เป็นทหารตำรวจเป็นข้าราชการนะบางคนก็ต้องประกอบอาชีพ นะครับสิ่งนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกๆคน นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาที่เรามี นะครับศึกษาหาความรู้ กับภูมิปัญญา พ่อครูนิราชนิรันดร์โพให้มากที่สุดเข้าใจไหมครับลูก
อืมอ่ายินดียินดี
เชิญนะครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับลูกๆทักษะที่ครูทำอยู่นี่เป็นเรื่องของชีวิตการดำรงชีวิตเพื่อความยั่งยืน การใช้ ฐานชีวิตให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ความสุขภาพเรื่องของอากาศเรื่องของอารมณ์นะ วันนี้มีหลายเรื่องที่ถ้ามาอยู่ที่นี่มันจะมีหลายเรื่อง ที่ลูกๆจะต้องนำไปใช้ชีวิตประจำวันเรื่องแรกเนี่ยที่ครูอยากจะให้พวกเรา เรียนรู้นี่คือเรื่องการทำจุลินทรีย์ เพราะจุลินทรีย์มันมีสองประเภทมันมีมีสามชนิดชนิดดี กับเลวและกลาง ตัวกลางเนี่ยไอ้ดีนี่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ชั่วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้กลางก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่วนไหนมันมันมันหนักกว่ากันถ้าดีมันมากกว่า กว่าไม่ดีไอ้ตัวกลางก็จะไหลมาเข้ากับพวกนี้ แล้วก็ทำให้พวกเราไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ไอ้ไอ้ดี ไอ้ดีมันน้อยกว่าไอ้ตัวเลวไอ้ตัวกลางแปดสิบเนี่ยมันจะเข้ามามันก็จะทำให้เกิดความเน่าเหม็นเกิดเป็นโรคเป็นภัย
เคยได้ยินไหมครับจุลินทรีย์
ได้ยินไหมลูก
เคยได้ยินไหมครับ
จุลินทรีย์ตัวนี้ที่ครูจะให้พวกเราทำเนี่ยแล้วมันทำง่ายๆคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ประโยชน์มันเนี่ยมากมายดับกลิ่นพวกกำจัดพวกกลิ่นเหม็นในห้องน้ำห้องส้วม นะแล้วก็ช่วยในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้มากมายก่ายกองเลยทำให้การเจริญเติบโตเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอันนี้พ่อแม่เราไปพึ่งแต่สารเคมีพึ่งแต่ยาฉีดยาฉีดอะไรต่างๆเราต้องเติมจุลินทรีย์ ให้กับดินมันถึงจะสามารถ ช่วยพัฒนาดินได้อยากรู้ไหม อ่าอยากรู้ลุกขึ้นอ่ายืนมามามาดูมาดูมามาเชิญท่านพ่อ สวัสดีครับนักเรียนที่รักครูรู้สึกยินดีมากที่ลูกๆมาศึกษาเรียนรู้ ที่โคกหนองนาโมเดลของครูในวันนี้นะครับ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมา ใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะจะทำให้พวกเรามีความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนที่แท้จริง หลักของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีอยู่สามห่วงสองเงื่อนไขห่วงที่หนึ่งก็คือมีความพอเพียง มีความพอประมาณและก็มีความมีภูมิคุ้มกันที่ดี อยู่บนเงื่อนไขคือมีองค์ความรู้ต้องรู้รอบรู้รอบคอบรู้ลึกรู้จริง รู้ในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างลึกซึ้งจึงประสบความสำเร็จได้ และที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นผู้มีคุณธรรม มีความขยันมีความอดทนมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนที่จะนำพาหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้
สวัสดี
อ่าสวัสดี สวัสดีลูกๆฐานนี้เป็นฐานสำคัญเมื่อกี้นี่ที่เราปรุงดินเราใช้ถ่านอันนี้ครูจะเผาแกลบดิบเป็นแกลบดำใช้เตาพิเศษของท่านอาจารย์กิติเนี่ยท่านคิดค้นแบบมาออกแบบมาโดยใช้หลักการหมุนเวียนของอากาศ จากล่างขึ้นบน อ่าอากาศมันจะไหลขึ้นมาเห็นไหมไฟมันจะลุกร้อนเลยถ้าเราต้องการถ่านธรรมดาเฉยๆก็คือเอาไม้สุมลงไปสุมสุมสุมลงไปแล้วเอาน้ำราดดับเลย ทีนี้แต่เราต้องการเอาแกลบดิบเป็นแกลบดำเพื่อใช้ในการปรุงดินทำยังไงก็ก่อไฟ ก่อไฟอุปกรณ์นี่อุปกรณ์นี่ก็คือนี่ตัวนี้ตัวไส้มันเนี่ย ไส้ตัวนี้ก็ครอบลงไป เห็นเอ้ยร้อนเห็นไหมพูดขึ้นมาเห็นไหม ร้อนไหม ดูสิเอาเอาเทแกลบใส่ลงไป
ช่วยกันยกเทแกบลงไปเร็วๆมาช่วยกันเร็วๆเร็วเทรอบๆเลยยกไปยกไปอ่าเทเลยครับเทเลยครับ
ง่ายไหม
ได้
ทำง่ายไหมได้ ถ้าไม่มีเตาแบบนี้ทำไงก็ขุดดิน ข้างล่างกับข้างบนให้สองเท่า ความสูงของความสูงของขอบมันก็คือเท่ากับข้างล่าง ถ้าข้างล่างสี่สิบเซนปากก็แปดสิบความสูงก็สี่สิบ เป็นลูกเป็นกลวยอ่ะ เข้าใจไหมพ่อแม่ไปทำนะเนี่ยทำได้เลยอ่ามาเอาแกะมา เอีกเที่ยวหนึ่ง ยกมา เอาไปอีกไปเอามีอันนึงนี่ไปเอามายกมาช่วยกันหนูอ้วนไป เทเลยเทลงไป
มาเดี๋ยว
อ่านี่ เทกระจายมาอึ๊บมายกขึ้นเลยใส่กลางเลย สูงสูง ถามว่า ถามว่าถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ทำไง เอาถังกิโลครอบเลย ครอบแล้วก็แกบใส่มันก็จะได้เยอะขึ้นอีกนะเผาทีเดียวเยอะแยะมากมาย นี่ กี่ถังกี่กี่กระสอบแล้วเมื่อกี้นี่ สี่แล้วใช่ไหมอีกห้าหนึ่งก็พูนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็จะยุบลงมาแค่นี้แหละเหลือแค่นี้
ฐานที่สองฐานคนเอาถ่าน ฐานคนเผาถ่าน พ่อครูให้พวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับการนำแกลบดิบมาเผาเป็นแกลบดำที่สามารถนำมาปลูกพืชได้ นอกจากนี้ยังเรียนรู้เกี่ยวกับการเผาฟืน ด้วยเตากรวยเป็นเตาเผาไร้ควัน ให้ความร้อน หกร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสถึง แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ถ่านที่ได้จากการเผาด้วยเตานี้ จะได้ถ่านปริมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ่านมากกว่าเตาเผาถ่านทั่วไป
มาฐานนี้เป็นเรื่องของดิน ใครรู้รู้จักดินไหม
รู้ค่ะ
ดินมีกี่ประเภท ดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทรายใช่ไหมอ่าแล้วก็จะมีดินร่วนปนทรายด้วยก็มีหลายอย่างนะแต่ทีนี้ดินทุกวันเนี่ยบ้านเรามันปลูกพืชไม่ค่อยดีกูอยากให้พวกเราเนี่ยเอาดินพวกนี้ไปปลูกพืช ใช้ในชีวิตประจำวัน อุปกรณ์ในการปลูกปรุงดินเนี่ยใครทำดีได้ขายด้วยนะเนี่ย มีอะไรบ้างดูที่นี่คืออะไร นี่อะไรนี่ อะไร แกลบอันนั้นคืออะไรดิน อันนี้เป็นขี้เถ้าแกลบอันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะลูกอันนี้เป็นถ่านเนี่ยหัวใจสำคัญคือถ่านนะมันจะดึงดูดความชื้นได้ ดินหนึ่งส่วนอ่าขี้เถ้านี่ส่วนหนึ่งปุ๋ยก็ส่วนหนึ่งอันนี้ให้หน่อยหนักหน่อยเพราะจะดูดดูดความชื้นไว้สองส่วนอันนี้ก็สองส่วนน้ำจะไม่ได้ขังแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากัน เข้ากันผสมกันให้ดีๆเสร็จแล้วเราก็เอาไปปลูกต้นไม้ได้เลยทดลองดูไหมอ่ะมาลุกขึ้นอ่ะอ่าเอาจับจับพวกคนละอันและที่สำคัญก็จะมีตัวนี้ด้วยเนี่ยน้ำหมักจุลินทรีย์นี่น้ำหมักจุลินทรีย์ดำๆนี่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 มาราดอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสาดเข้ามาเลยสาดเข้ามานี่เอามาจับทำอ่าส่งเข้ามากลางส่งเข้ามากลางอ่าส่งเข้ามากลางส่งเข้ามากลางลูกส่งเข้ามานี่ส่งเข้าไปส่งเข้าไปส่งเข้าไปข้างกลางอ่าส่งเข้าไปกลางส่งไปกลางส่งเข้าไปกลางอ่าสมเข้าไปกลางสมดินขึ้นไปโพนขึ้นไปกลางหมดเลยยืนขึ้นนั่นดึงขึ้นอ่าพอดึงขึ้นเสร็จอย่างนี้แล้วเอาฐานเข้าไปฐานเข้าไปเอาผู้หญิงเอาน้ำราดแล้วมาจับน้ำราดเราตักออกมาทางนี้ทีนี้มามาทางนี้พวกมานี่ตักออกไปนี้ตักทิ้งมาทางนี้เป็นกองไว้ มีอะไรบ้างหนึ่งแกลบดิบ สองส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน ปุ๋ยหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนและหัวใจสำคัญคือถ่าน
ถ่าน
โอเคถ่านมันจะเก็บความชื้น แล้วมันจะ พวกไตรโคเดอร์มาก็จะมีช่องว่างอากาศ เป็นเชื้อราดีเก็บรักษาได้ โอเคนะอ่ะโอเคเข้าใจนะ
ค่ะ
เอาไปทำได้นะ
ค่ะ
โอเค
ฐานที่สามเกี่ยวกับการ ปรุงดิน พวกเราได้เรียนรู้กับการผสมดินให้มีความเหมาะสม ในการเพาะปลูกซึ่งมีส่วนผสมหลายอย่าง พ่อครูบอกว่าถ้าเราเตรียมดินที่ดีพอ จะทำให้พืชผลเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ฐานนี้เป็นเรื่องของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะลูก อ่าการจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อกี้นี่ อ่าประโยชน์ของมันนี่มากมายมหาศาลมันดับกลิ่นเหม็นมันฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อรา นะแล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับทางการเกษตร เนี่ยจำเป็นในชีวิตเราครัวเรือนเราในห้องน้ำห้องส้วมที่มันมีกลิ่นเหม็นน่ะเราก็ใช้ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นราดเป็นรดมันก็จะไปทำลายกลิ่นเหม็นมันก็จะให้ส้วมเราไม่เหม็นด้วยนะครับอันนี้คือสำคัญแล้วพ่อแม่เราทำการเกษตรจ้ะ
สามารถใช้ได้นานเท่าไหร่
โอ้ใช้ได้นานเป็นเดือนสองเดือน นะทำแล้วทำประมาณสักสิบห้าวันนี่ก็เกือบใช้ได้แล้วเดือนหนึ่งก็ถ้าจะให้ดีก็เดือนหนึ่งดูสีมันถ้าดีมันเดินดีสีแดงสีอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ได้และอัตราการใช้ก็ประมาณแก้วหนึ่งต่อน้ำขวดหนึ่งถ้ามีเยอะมันก็ใส่เยอะได้เข้าใจไหมลูกอ่าเยอะจะเยอะได้แต่เยอะมากๆมันก็จะอันตรายเหมือนกันต้องให้สัดส่วนพอดีหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบอย่างเงี้ยนะใช้ได้อ้าววิธีการทำทำไม่ยากเธอมีอะไรบ้างเอาดูสิ มีอะไรบ้างนี่นี่หนึ่งอะไรไข่สองอะไร ปลาสามอะไร สี่อะไรนี่ เออกะปินี่มันเป็นของเค็มของเหม็นนะ กะปิมันเป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ดีมากเลยเนี่ยเนี่ยกะปิเนี่ย นี่เราทำเอาทำสัดส่วนยังไงดูไข่ ไข่ฟองหนึ่ง เดี๋ยวนี้ใส่กี่ฟองแล้ว สองฟองเอากะปิใส่สักช้อนหนึ่งอะลูกนี่ช้อนหนึ่งนี่ อ่าช้อนหนึ่งนี่ เอาน้ำปลาใส่ลงไปสัก ช้อนหนึ่งเหมือนกันสองช้อนดีไหม นี่ใส่เข้าไป นะกะปิน้ำปลา ปั๊บใส่ลงไปเสร็จแล้วแล้วก็ใช้อะไรนี่ใช้อะไรนี่ อ่าไหนล่ะ ไหนฉีกได้ไง มีดไหมอ่ามีอยู่มีอาวุธมีอยู่นี่ไงอืมอาวุธครู นี่โอ้นี่นี่ ใส่ช้อนหนึ่งนะนี่ผงชูรสเลยนะ พอเสร็จแล้วเราบี้กันไปเอาช่วยกันมาช่วยกันเอาเอาเอาเร็ว ครับช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อ่าบี้ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อ่าออกไปบี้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 นี่ นี่คนให้เข้ากันเอาตีเข้ากันเลย คนนี้คนคนให้เข้ากัน นะ คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันตีเร็วตีเร็วคนให้เข้ากัน อืมช่วยกันทำช่วยกันทำ ดีหรือยังดีหรือยัง เอาดียังอ้าว พอ เข้าดีแล้วทีนี้น้ำน้ำที่เราจะใช้นี่คือน้ำ น้ำสัดส่วนของน้ำนี่เธอต้องดูนะนี่ดูดูดูขีดมาเนี่ยเราต้องเทเอาระดับน้ำแค่นี้นะเนี่ย ทำไมถึงถึงต้องเอาแค่นี้ถ้าใส่เต็มมันก็จะไม่มีช่องว่างอากาศให้จุลินทรีย์มันจะมีแก๊สขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเทน้ำออกนะลูกนะ นี่เอาประมาณนี้ นี่ประมาณแค่นี้นี่ ถ้าขวดใหญ่ลิตรอย่างเงี้ยใส่ประมาณสองช้อนนี่เอาตักตัวนี้ใส่ลงไปสองช้อนคนให้เข้ากันดีๆนะใส่สองช้อน ตีให้เข้ากันดีๆลูกใส่สองช้อน ตีใส่สองช้อน นี่เป็นอาหารมันนี่นี่เป็นอาหาร เขาเรียกว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะนี่คือทำเป็นอาหารนะเป็นอาหารจุลินทรีย์จุลินทรีย์อยู่ไหนอ่ะ เอาใส่นิดนึงมันไม่เต็มช้อนดีอ่านี่ ปิดขวดหน่อย ปิดขวดหน่อย เขย่า นะ เขย่า พอเขย่าเสร็จเรียบร้อย เราก็เติมหัวเชื้อนี่คือหัวเชื้อที่มันเป็นแล้วนี่นี่ ฟังดู กลิ่นเป็นไง หอมไหมดูสิ เหม็นนะก๊าซไข่นอนในนี้นะ นี่เราก็เหยาะลงไป นี่ใส่มากเป็นเร็ว ใส่น้อยถ้ามีมากก็เติมหัวเชื้อมากแค่นี้ก็โอเคแล้วนี่ เนี่ยกลิ่นเป็นไงกลิ่นก๊าซไข่เน่าเต็มเลยนะนี่ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาก็เขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็ไปผึ่งไว้ ในแดดลำไรหรือมีแดด เข้าใจไหมลูกจะแดดจัดมากก็ไม่ดี นะต้องให้มีแดดแล้วก็วางนอนไว้หรือตั้งไว้ แล้วเสร็จแล้วเราก็กลับทุกเช้าเย็นอย่างเงี้ยเวลามาก็เดินผ่านมามันก็ขยับเขย่าเขย่าเสร็จแล้วอีกสักสิบห้าวันเจ็ดวันสิบวันมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพแล้วนำไปใช้ได้โอเคไหม อ่าเข้าใจยังมีใครสงสัยอะไรไหม มีนะเอาไปใช้ทำได้ไหมง่ายใช่ไหมง่ายไหม เออไปใช้ในครัวเรือนชีวิตประจำวันโอเคนะทุกคนเข้าใจนะ โอเคเอาละฐานนี้พอเดี๋ยวครูจะพาไปดูอีกฐานหนึ่ง ไปไหม อ่า โอเคสวัสดีครับ อืมดีมากดีมากโอเค
ฐานจุลินทรีย์พ่อครูได้อธิบายขั้นตอนการทำจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นของเหลวสีน้ำตาลออกดำๆ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชและสัตว์ มีประโยชน์หลายอย่างทั้งผสมน้ำนำไป รดต้นไม้ทำให้ต้นไม้งอกงามดี เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำและการนำไปใช้ ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
ฐานนี้เป็นการเลี้ยงเป็ดแบบธรรมชาตินะลูก โดยใช้อาหารเกื้อกูลในในระบบนิเวศเราเอาเอา เอาข้าวที่เราสีเอาลำเอาข้าวเปลือกแล้วก็เอากล้วยเอา ต้นกล้วย มามาปลูกแล้วเขาจะผู้เฒ่าเก่าจะเลี้ยงไว้ใต้เล้า นะไว้ใต้เล้าหนึ่งป้องกันไม่ให้ปลวกมันขึ้นไปเล้าไปกัดกินเล้าไม้เล้าพอมีขี้เป็ดขี้อะไรเนี่ยมีเป็ดมีอะไรพวกปลวกจะไม่กล้ามาเขาจึงเอาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ใต้เล้า เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะลูกเนี่ยเลี้ยงไว้อย่างนี้แหละแล้วก็มีอาหารการกินและข้อสำคัญคือไว้เป็นอาหารเป็ดนี่กินไข่ก็ได้ เลี้ยงไข่กินไข่แล้วให้เพาะมีลูกมีอะไรแล้วก็กินไว้เป็นอาหารสำรองในชีวิตประจำวันเราเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเลี้ยงเข้าใจไหมลูก อ่าต้องเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารกิโลหนึ่งถ้าขายได้ไหมขายกิโลละร้อยนะ กิโลร้อยเนื้อ อ่าข้าวเปลือกแปดกิโลจะแลกเป็นเนื้อได้หนึ่งกิโล แปดกิโลกิโลละห้าบาทห้าแปดสี่สิบสี่สิบบาทได้เป็นเท่าไหร่ กิโลละร้อยได้กำไรตั้งหกสิบบาทถ้าเราเลี้ยงเชิงธุรกิจนะเพราะนั้นข้าวอย่าขายเอามาแปรเป็นผ้าเป็นเนื้อพวกนี้
เป็ดและไก่ที่พ่อครูเลี้ยงเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยหาอาหารกินเอง ซึ่งเป็นวัชพืชต่างๆในสวน จึงเป็นการกำจัดวัชพืชต่างๆในสวน และทำให้เป็ดและไก่ มีสุขภาพแข็งแรง อารมณ์ดี และมีภูมิต้านทานโรคและมีและเมื่อไก่ได้รับอาหารธรรมชาติ ไข่จึงเป็นไปตามธรรมชาติและมีคุณค่าทางอาหารสูง ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ
ฐานนี้เป็นการเลี้ยงกบนะลูกเลี้ยงกบแบบระบบนิเวศ คือการเกื้อกูลซึ่งกันระหว่างกบกับหอยเชอรี่ ทำไมถึงเลี้ยงแบบนั้นเรียนเราเรียนแบบธรรมชาติมีป่ามีน้ำมีดินมีกบแล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่หอยเชอรี่โตขึ้นมานี่มันจะเป็นอาหารของกบ ก็ลดภาวะในการ การให้อาหารมันลดต้นทุนสอง เวลากบมันขี้ออกมา หอยเชอรี่มันก็จะทำกินขี้กบ มันก็จะเป็นอาหารเชื่อมกันระหว่างแล้วก็ทำให้ระบบน้ำไม่เสียหายน้ำไม่เหม็น และเป็นลดต้นทุนด้วยอันนี้ครูเลี้ยงไว้ก็เพื่อให้มันเกื้อกูลกันไว้เป็นอาหารสำรองอาหารเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ได้กินเข้าใจไหมคะ นี่แล้วถ้าเราต้องการเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ก็คัดเลือกเอาตัวไหนดีๆแล้วก็ไปผสมพันธุ์ก็เพาะใหม่อีกก็มาปล่อยไว้อย่างเงี้ยนี่นี่คือกบ ในนี้คือเลี้ยงจำเป็นต้องเลี้ยงง่ายๆ ให้พวกเราเอาไปใช้ชีวิตแล้วก็ประจำวันแล้วก็พาพ่อพาแม่ทำนะโตขึ้นมาถ้าเลี้ยงเยอะๆก็เป็นอาชีพได้กิโลนึงเขาขายกิโลละร้อย กิโลละร้อยบาท เนี่ยกบไม่ธรรมดาทำเป็นอาชีพได้ศึกษาดีๆเดี๋ยวรายละเอียดก็มาศึกษากับครูอีกทีเลี้ยงยังไงทำยังไงนี่มาดูเป็นแรงบันดาลใจนะลูกโอเคไหมคะ อ่าได้ประโยชน์ไหม
ได้
ได้นะเห็นเนาะการเกื้อกูลกันนะเนี่ยเนี่ยระบบเกื้อกูลลดต้นทุนการผลิต
ฐานการเลี้ยงหอยปลาและกบเป็นการเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติ โดยจะให้สัตว์สามารถพึ่งพากันได้ กบเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงง่าย ใช้เวลาน้อย ดูแลรักษาง่าย และกินเนื้อเป็นอาหาร ส่วนปลาในบ่อนั้นมีปลาหลายชนิด เช่น ปลาดุกและปลานิลที่กินเนื้อเป็นอาหาร ก็จะช่วยกำจัดกบตายและบำบัดน้ำภายในบ่อกบให้เกิดออกซิเจนได้ค่ะ
อ่าสวัสดีลูกสวัสดี อ่าวันนี้จะพามาดูครูทำนาให้ปลากิน ตัวนี้คือทำนาให้ปลากิน ทำไมคือการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อให้มันได้ประโยชน์คุ้มค่าในการลงทุน นะทำนานี่ถ้าทำนาไร่หนึ่งเราก็ได้แค่ กิโลละแปดบาทก็สี่ร้อยกิโลสี่แปดสาม สามพันสองแต่ครูก็ปล่อยเอาปลามาปล่อยแล้วก็ปลูกข้าวให้ปลามันกินข้าว แล้วเราจะเอาปลาไปขายเพิ่งปลากิโลหนึ่งแปดสิบบาทก็ได้ราคาเยอะกว่าใช่ไหม แล้วก็เป็นอาหารพวกเราด้วย ตรงนี้แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตด้วยปลูกข้าวลงทุนแปดร้อยบาท ปลูกนาทำนาปลากินเสร็จปั๊บเราจะได้ปลาไม่รู้เท่าไหร่ก็ซื้อปลามาปล่อยหรือเอาลูกปลาเรามาปล่อยมันปล่อยในนาข้าวมันก็จะบริหารจัดการในนี้มันกินกันแลกเปลี่ยนกันอยู่นี่เห็นไหมเป็นปลาตะเพียนไหมตัวใหญ่ไหมนั่น อ่านั่นแหละตัวใหญ่นะมันก็กินอยู่นี่แหละปลาจะอ้วนดีมันมีอาหารเยอะแยะมากมายมีข้าวมีแพลงก์ตอนมีสาหร่ายมีอะไรมากินอยู่เต็มหมดเลยนะอ่าลองลองให้อาหารดูสิจับให้อาหารคนละตัวดิหวานดูสิลูก อ่าหวานไปดิ อ่าหวานลงไปเลยหวานลงไปดูหน่อยหวานเยอะหวานเยอะหน่อยสิ เนี่ย <coughs> อืม
ฐานที่เจ็ดฐานทำนาให้ปลากิน ฐานนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาในนาข้าว ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างปลาและพืชในนาข้าว ปลากินวัชพืชในน้ำเป็นอาหาร กินแมลงต่างๆ อีกทั้งเมื่อเวลาต้นข้าวออกรวงก็สามารถเป็นอาหารปลาได้เช่นกัน ส่วนข้าวก็ได้ปุ๋ยจากมูลปลาและเศษอาหารปลาที่หลงเหลืออยู่